พอ Kotlin แล้ว essentially มันคือ
อืม
Java on steroid อย่างที่หลายๆคนก็แซวกัน เนื่องจากว่า Kotlin มันสามารถทำทุกอย่างที่ Java ทำได้ แล้วก็มีฟีเจอร์หลายอย่างที่ Java ทำไม่ได้ไอตัว type inference ของ Java มันก็ยัง compare กับ Kotlin ไม่ได้อยู่ดี
อืม
คือเขียนเสร็จปุ๊บมันก็ยังไงมันก็ไม่ใช่
อืม
แล้วก็ภาษาแบบ Kotlin เนี่ยมัน concise กว่ามากๆ เวลาเรามองเราอ่านเนี่ย
อืม
ถ้าเขียนเป็น Java ก็จะมีแบบ system.out.print ในขณะที่ Kotlin เหลือแค่ print
Palowans Podcast. May the Tech Force be with you.
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Palowans Podcast EP ที่ 3 ครับ ก็วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ใหม่ล่าสุดของเราครับ ผมอยู่กับพี่บิ๊กเป็น Senior Developer ของ Palo สวัสดีครับพี่บิ๊ก
สวัสดีครับ
พี่บิ๊กเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าพี่บิ๊กเนี่ยมาเป็นโปรแกรมเมอร์ได้ไงครับ
ฟังแล้วมันอาจจะดูเวอร์นะ แต่เป้าหมายเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าอยากจะหางานที่มันสบายเงินดีๆ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกเรียนที่คณะที่เกี่ยวข้องกับ
อ๋อ
programming เพราะว่าเข้าง่ายเรียนง่ายงานสบายเงินเดือนดี
ครับ ครับ
แล้วมันก็ตอบโจทย์ทุกข้อเลยครับ
อ๋อก็คือจุดเริ่มต้นนี่มาจากเรื่องความสบายไว้ก่อน
ใช่คือโปรแกรมเมอร์ก็แบบนั่งทำงานชิวๆอยู่ในห้องแอร์อันนี้แบบพูดจริงๆเลยนะเป้าหมายตั้งแต่เด็กคือมองอย่างนี้
อ๋อโอเคครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้สบายไหมครับงานที่ทำอยู่
ก็ค่อนข้างสบายนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ได้อัดอยู่ก็จะบอกว่าจริงๆบางทีเวลาเราก็ไปทำสเต็กอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเราก็ประหยัดเวลาจากการที่เราต้องคอย commute ระหว่าง work ถ้าเกิดแบบสมมุติมาทำงานที่เนี่ยเมื่อเช้าเดินทางมาก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆบางครั้ง
ครับ ครับ
เดินทางกลับก็อีกชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ถึงบ้านจะอยู่ไม่ไกลก็ตามแต่ว่ากรุงเทพรถมันติดเหลือเกิน
ได้วางแผนไหมว่าวันหนึ่งถ้าเกิดขายปลาดีๆเก่งๆขึ้นมาอาจจะเลิกเขียนโปรแกรม
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็คงไม่จำเป็นต้องเลิกเพราะว่าเราก็คงหา
อืม
system เพื่อมา manage มัน ไม่ว่าจะการถ้ารายได้มันดีพอที่เราจะจ้างผู้ช่วยมาหรือ manage ในตัวบริษัทของเราตรงนั้น แล้วก็
ครับ
จ้างเขามาทำ มันเป็น cost ที่ถูกกว่าการที่เราทำเอง
อืม
แล้วส่วนการเขียนโปรแกรมเนี่ยนอกจากมาทำเงินดีแล้ว มันสนุกมัน enjoy เราก็เลยถึงเลือกทำสายนี้ตั้งแต่แรก
อืม อืม ผมได้ข่าวมาว่าพี่บิ๊กเนี่ยเคยเขียน Kotlin แต่ไม่ใช่ Kotlin ทั่วไปเป็น Kotlin สำหรับ backend ไหนพี่บิ๊กลองเล่าให้ฟังหน่อยว่ามาเป็นไงมาไงใครเป็นคนแนะนำให้เขียน
อ๋อ จริงๆไอตัว Kotlin ที่มาจากเพราะว่าบริษัทเก่าที่เคยทำงานด้วยอ่ะเขา มองมันเป็น way forward เพราะ Kotlin แล้ว essentially มันคือ
อื ม
Java on steroid อย่างที่หลายๆคนก็แซวกัน เนื่องจากว่า Kotlin มันสามารถทำทุกอย่างที่ Java ทำได้ แล้วก็มีฟีเจอร์หลายอย่างที่ Java ทำไม่ได้ เช่นแบบไอตัว var ที่ทำ type inference var กับ val แบบเนี้ย
อือฮึ
หลังๆ Java ก็เอามานะ Java ก็เอามาใส่ใน Java 10 มั้งรู้สึกจะเป็น Java 10 ถ้าจำผิดก็แปลว่าไม่ใช่
อืม ครับใช่ครับ
ก็ ไอตัว Java 10 ใส่ var เข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็ทำ type inference เหมือนกัน แต่ที่ต่างกันคือมันโง่ ไอตัว type inference ของ Java มันก็ยัง compare กับ Kotlin ไม่ได้อยู่ดี
อืม
คือเขียนเสร็จปุ๊บมันก็ ยังไงมันก็ไม่ใช่
อืม
แล้วก็ภาษาแบบ Kotlin เนี่ยมัน concise กว่ามากๆ เวลาเรามองเราอ่านเนี่ย
อืม
ถ้าเขียนใน Java ก็จะมีแบบ system.out.print ในขณะที่ Kotlin เหลือแค่ print
อืม
คือเราจะมองว่า Python มันก็ print แบบเดียวกันบรรทัดเดียวจบได้ก็เหมือนกัน แต่ตัวภาษา Kotlin เองอ่ะ มันดีไซน์มาให้อยากจะเขียน OOP ก็ได้ อยากจะเขียน Functional ก็ได้
อืม
เขียนท่าไหนก็ work เขียนท่าไหนก็สะดวกเหมือนกัน
อืม
มัน จำไม่ได้ว่าเรียกอะไรที่มันแปลว่าแบบ มันไม่ prefer มันไม่ bias ว่าเราควรจะเขียนยังไง แบบบางภาษาเงี้ยถ้าเราเขียน functional ชีวิตจะง่ายกว่า
อ
บางภาษาเขียนเป็น
ืม
OOP ชีวิตจะง่ายกว่าเขียน functional แล้วเหนื่อยมาก แบบ Java เขียน functional แล้วค่อนข้างน่าเกลียดพอสมควรเลยในมุมมองผม
อืม
ถ้าเขียนเป็น Kotlin แบบนี้มันออกมาสวย มันออกมาดูง่าย และที่สำคัญแบบ Spring Boot ก็ support Kotlin เต็มที่เหมือนกัน อะไรก็ตามที่เขียน
อืม
Java ได้ Kotlin เขียนได้
ครับ
แล้วของ Kotlin ที่อยากใช้พวก Ktor แบบนี้ก็มีเหมือนกัน
อืม
มันก็ทำตัว backend ขึ้นมาได้ใช้ตัว coroutine ของ Kotlin มันค่อนข้างหลากหลายครับ
ครับแล้วพี่บิ๊กเคยใช้ Kotlin กับโปรเจกต์จริงมากี่โปรเจกต์แล้วครับ
โปรเจกต์จริงที่เคยใช้ Kotlin ถ้าระดับ Enterprise จริงๆ มีแค่โปรเจกต์เดียวครับ
อืม
เพราะว่าที่อื่นเขาไม่ยอมใช้กัน
อ๋อเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่อง knowledge ใช่ไหม
knowledge ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยแล้วแบบบางที่เขาก็concern เรื่องมาตรฐาน ถึงมันจะเป็น Open Source ก็ตามแต่บางบริษัทเขาใช้ Java แต่ Java เขาเป็น Java ของ Oracle มีปัญหาอะไรเขาก็ไปงองแงให้ Oracle ฟัง แล้วให้ Oracle ช่วย
อืม
แต่ถามจริงเหอะ
ครับ
moment นั้นเกิดบ่อยขนาดไหนกัน
อืม
จากประสบการณ์ที่ทำมาไม่เคยมีเคสไหนที่ภาษามันมีปัญหาแล้วต้องไปทำอย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็น Open Java แบบ Kotlin เนี้ยเป็น Open Source มีปัญหาอะไร Community Support เขาเลย concern เรื่องนั้น แต่คุยไปคุยมาสุดท้ายเราก็เริ่มที่มีการ move Kotlin code เข้ามาใช้ในส่วนของ testing ได้ เพราะตัวการ test ด้วย unit test
อืม
JUnit 5 เนี้ยถึงจะมี BDD support แล้วแต่ก็ยังไม่สวยสู้
ครับ
spec ตัว spec framework เขียนเสร็จปุ๊บแล้วอ่านง่ายมาก
ครับชื่ออะไรนะครับ
spec ครับ SPEK มั้ง
SPK เป็น support BDD E2
support BDD แบบสวย สวยขนาดที่ ให้ BA ให้ PO มาอ่านก็ได้
อืมก็เหมือน Cucumber เจง
ก็
Gherkin
จะมองอย่างนั้นก็ไปเชิงทางนั้นได้ แต่ภาษาไอ้พวก
อืม
Gherkin แบบนี้ dev หลายคนเขียนแล้วอาจจะอารมณ์เสียหน่อย เนื่องจากว่า อยู่ดีๆเป็นประโยคมาเสร็จปุ๊บ ใส่พารามิเตอร์แทรกเป็นประโยชน์มาอีก
อืม
แล้ว dev มันไม่ชิน แต่ถ้าเป็นของตัว
อืม
spec อะ ไอตัวชื่อตัวคำสั่งตัวอะไรที่รัน spec ของมันตรงนั้นอะ มันเป็นภาษาที่ familiar กับ dev มากกว่า dev friendly มากกว่า
ครับ อืม
QA มาทำมันก็ทำได้เหมือนกัน
อืม ก็คือเคยใช้โปรเจกต์เดียวถูกไหมครับ
เคยใช้ระดับ Production Project เดียวครับแต่ว่าถ้าเกิดมีการทำใช้การทำเล็กๆ
อืม
หรือแม้กระทั่งแบบ ใช้จริงนะ แต่ว่าไม่ใช่ระดับ
ครับ
enterprise อะก็มีบ้าง
อืม แล้วไอเรื่อง productivity เป็นไงบ้างครับเวลาเขียน
โดยส่วนตัวณตอนที่ทำทีมนั้น productivity สูงกว่า Java มากแค่ประหยัดเวลาเขียนโค้ดไปก็ส่วนหนึ่งแล้ว
อืม ไอ
แล้วการอ่านโค้ดก็ง่ายกว่า
อืม
โทษที
อ๋อไม่จะพูดว่ามันเสียเวลาตรง object dot แล้วก็ dot แล้วก็ dot
อ๋อ แบบของ Java ไงถ้าเราจะ
ครับ
access something เช่น a dot get parameter ไม่ไม่ a dot get b dot get c dot get e อย่างเงี้ย อันนั้นก็จะเป็น a dot b dot c dot d
ครับ
แต่มันไม่ได้ประหยัดเวลากับการพิมพ์ 3 ตัวอักษรหรอกแต่สิ่งที่มีประโยชน์คือ
อืม
a dot b dot c dot e เนี่ย เรามองแล้วเรารู้เลยว่านี่คืออะไร เช่น
อืม
response dot status dot status detail
ครับ
ไม่มีใครก็ make object แบบนี้หรอก แต่ว่าสมมุติว่ามันออกมาหน้าแบบนี้ปุ๊บ
อืม ครับ
อ่ะเราก็รู้เลยเนี่ย มันเป็น response status แล้วก็นี่คือ detail status ถ้าเป็น Java ก็เป็น response dot get status get status detail มันฟังดูไม่อะไรสำหรับการที่เรามองณเลเวลประโยคเดียวแต่เวลาเรามองโค้ดมองผ่านๆนะ
ครับ
มันมีความแตกต่าง
อืม
readability มันสูงกว่า
อืม
มัน concise กว่า
ครับแล้วเรื่อง dependency อ่ะเพราะว่า Java มันมีมานานแล้วมันน่าจะมี dependency เยอะแล้วของ Kotlin นี่แบบ
ถ้าหมายถึงตัว library ที่ support ใช่ไหมครับทุกอย่างที่รันใน
ใช่ครับ
Java ได้รันใน Kotlin ได้ มัน compile เป็น
อืม
bytecode แล้วรันใน JVM เหมือนกัน
อ๋อก็คือเอาของ Java มาใช้ได้
ใช่ แล้วนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดเรามีโปรเจกต์ Java แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะ move ไปเป็น Kotlin เราไม่อยากจะไปคลิกขวาที่ root project แล้วกด convert to Kotlin เพราะมันชอบมันโค้ดที่เละเทะ
โอเคครับอันนี้คือห้ามทำนะห้ามทำ
บางโปรเจกต์ทำได้นะ
อ๋อโอเค
บางโปรเจกต์ออกมาสวยด้วย แต่เราสามารถที่จะใช้ Kotlin และ Java พร้อมๆกันไปด้วยเลยก็ได้
อืม
คือ เรามี service 20 ตัวเก่าที่เป็น Java
ครับ
เราเขียน Kotlin มาแล้วไป call service นั้นเลยก็ได้ มัน support แบบนี้เลยคือมันเอามาเขียนด้วยกันได้เลย
อืม ครับ โอเคเมื่อกี้ผม ได้ยินพี่บิ๊กคุยเรื่อง
แซลมอน
readability พี่ ไอเรื่อง code review กับ code quality เนี่ยเอา code review ก่อนแล้วกันพี่บิ๊กมีแบบขั้นตอนในการ code review หรือว่าแบบมีแนวคิดในการ code review น้องๆไงบ้าง
จริงๆ โดยส่วนตัวอันนี้เป็นมุมมองผมเลยนะ มันอาจจะไม่ใช่ best practice ก็ได้
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
code review ของผมผมมองว่า โค้ดเนี่ยเราโอเคกับมันไหม เราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไง เราอ่านมันรู้เรื่องหรือเปล่า เราดูเสร็จปุ๊บมีอะไรที่ควร
ครับ
improve บ้าง
อือฮึ
หรือบางอย่างที่เราเห็นแล้วแบบมันเป็น code smell มันไม่ clean
อืม
อ่านไม่รู้เรื่อง part นั้นเราก็รีวิวแล้วก็มา discuss กับน้องว่าเราควรจะแก้ไขยังไงเราควรจะเขียนยังไง
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
ไอ้ get อีกแล้ว ทุกคนมีปัญหากันเรื่อง get แรกๆ
ครับ
เราเอา response dot
ครับ
get แล้วเรา get array สักตัวหนึ่งมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ dot get position 3 ไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ดูวันนี้มัน make sense ไอ้ value ที่เราต้องการมันอยู่ช่อง 3
อืม
แต่อาทิตย์หน้า จริงๆมะรืนนี้ก็ลืมแล้วแหละ
อ่าใช่
มะรืนนี้มาดู .get 3 3มันคืออะไรวะ
อืม
ชื่อไม่ make sense เราก็ไม่รู้มัน
อืม
get อะไร 3ลอยมาจากไหน
ครับ อืม
ถ้าเกิดมันเป็น CSV value เงี้ยเราก็ไปหาจาก header เอาแล้วแบบทำให้มันเป็น parameter แบบรับมาจาก header แล้วก็แบบเป็น position นี้ position เป็น dynamic
ให้มันเป็นเหมือนมี key มี enum อะไรประมาณนี้ป่ะ
ใช่อย่างน้อยเราก็รู้ไปประกาศ constant ไปประกาศอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้
อืม ครับ
ให้คนในอนาคตสามารถอ่านได้ สมมุติผมเขียนเสร็จปุ๊บปาโก้มาปาโก้ก็ควรจะอ่านรู้เรื่องโดยที่ไม่ได้นั่งสรรเสริญให้ผมไม่ได้ยินอยู่ข้างหลัง
อืม ครับ ก็คงไม่ โอเคครับ
ก็คือถ้าโค้ดมันอ่านไม่รู้เรื่องแล้วก็คงจะแบบ เอ่ยถึงคนที่เขียนบ่อยๆ
ครับเข้าใจครับโอเคเรื่อง code review เนี่ย จริงๆผมเนี่ยเคยทำโปรเจกต์มาสองแบบแบบที่ใช้ trunk based กับแบบที่ใช้ Git branch พี่บิ๊กชอบ ใช้แบบไหนครับโปรเจกต์
No offense แต่ขึ้นอยู่กับ skill ของคนในทีม
อืม
ปกติแล้วผม prefer ตัว trunk base
ครับ
ชีวิตมันดีกว่าแต่ถ้าคนในทีมยังไม่พร้อมอาจจะขาดประสบการณ์
ครับ
หรือว่าการเขียนโค้ดยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ หรือด้วยสาเหตุอื่นๆใดๆก็ตาม การที่ยังไม่เอาเข้า trunk base แล้วใช้การแตก branch มาเพื่อที่จะดูรีวิวว่าไอ้นี่เป็นไงบ้างไอ้นี่เป็นยังไงบ้างนะ
อือฮึอืมครับ
แล้วเราโอเคเสร็จปุ๊บเราค่อย merge เข้ามา Git history มันจะสวยกว่า
ครับเข้าใจครับอืม
มันจะดูดีกว่า ในขณะที่ trunk base ถ้าทำกับคนไม่มีประสบการณ์ก็ขอให้อย่างน้อยเป็น pair programming
ครับ
ถ้าเป็น pair programming กับ senior กับ lead หรือแม้กระทั่ง junior ที่เคยทำบางคนมันก็เก่งกว่า lead บางคนที่เคยทำอีก
อืม
คือขอให้เป็นคนที่มีความสามารถในระดับหนึ่ง
ครับ อืม
pair programming กัน
ครับ
ดูเขียนโค้ดเราจะเรียนสไตล์ของเขาเขาจะเรียนรู้สไตล์ของเรา เราจะเข้าใจกันอ้าวโรแมนติก
อืม ครับ
แล้ว trunk base มันจะไม่เละ
ครับอันนี้อีกคำถามหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่แบบ เป็นผู้ชมทางบ้านน่าจะสงสัยแล้วกันคือ ผมเนี่ยก็เคยทำ trunk based มาแต่คำถามที่เจอบ่อยที่สุดก็คือทำ trunk based เนี่ยเรารีวิวโค้ดกันยังไง
ก็ใช้การ pair programming ก็ได้ หรือว่าใช้การ มารีวิวหลังจากนั้นก็ได้ ดูเสร็จปุ๊บโค้ดนี้ใครเขียนยังไง เป็นยังไงบ้างมารีวิว
อืม ครับ
รีวิว at the end of the sprint ไม่ work รีวิว
ไม่
at the end of ticket
อืม
จบ ticket เสร็จปุ๊บมารีวิวตรงนี้เลย
ครับ อ่าใช่ใช่
ticket นี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
หรือ pair programming รีวิวกันนับ real time ไปเลยก็ได้
อืมอืมอืม ผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกันครับโอเคตรง
ครับ เป็นไงบ้างครับ work ไหมตอนนั้น
ผมว่ามัน work ดีกว่าที่คิดคือตอนแรกกลัวมากที่แบบว่า มันใช้ branch เดียวกันอะตอนแรกกลัวว่าจะตีกันแต่ว่าพอเหมือนทำโปรเจกต์จริงๆอะผมว่าขนาดโปรเจกต์ก็น่าจะมีส่วนคือแบบโปรเจกต์ถ้าโปรเจกต์มันแบบเล็กแล้วมันทำหลายคนมันจะตีกันบ่อย
ใช่
แต่ถ้าแบบเป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วแบบมีหลายฟีเจอร์เงี้ย มันก็จะตกลงกันได้ง่ายกว่าอืมก็ถือว่าดี
จริงๆผมมองว่าถ้าคือแบบโปรเจกต์เล็กอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ไปเขียนบรรทัดเดียวกันโอกาส ถ้ามันซวยขนาดนั้นก็นะ
เออก็ใช่ใช่ครับแล้วก็มีอีกเรื่องคือผมคิดว่า trunk based อะ speed ในการทำงานไวกว่าเยอะเลย
ใช่ มันไม่ต้องเสียเวลา merge ไม่ต้องเสียเวลาทำอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วเวลาโอกาสที่จะเกิด conflict มันน้อยกว่า ถ้าเกิดทุก commit มันเป็นแบบ small commit completed with test มี test มี commit ทุกอย่างพร้อมเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ commit ไป แล้วชาวบ้านเขารันได้ไม่มีอะไรตาย ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบตายทุกครั้งที่ pull อย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นอ่ะจะไม่เหมาะ
ครับ แต่ว่ามันก็ต้องมี test ด้วยพี่บิ๊กเคยทำ test มาแบบไหนบ้าง
<coughs> ก็หมายความว่าไงนะ
แบบเคยทำ E2E test มาไหมเคยทำ unit test มาไหมแล้วก็แบบ ก่อนนะคือผมมาเพิ่งมาทำ E2E test ที่นี่ผมไม่รู้ว่าก่อนหน้าเนี้ยมันแบบยุคก่อนเขามี test อะไรยังไงบ้าง พี่บิ๊กเคยทำ test อะไรมาบ้าง
ยุคก่อนเลยใช้คำว่ายุคก่อน <laughs> คือตัว test ที่ทำก็ทั่วไปครับก็ test ตาม test pyramid ก็มีตัว unit test มี integration test
อือฮึ ครับ
แล้วก็ run ด้วย E2E E2E ส่วนมากก็จะแยกไป run อาจจะเป็น robot มา run แล้วก็เขียน Gherkin ที่บ่นว่าภาษามันไม่ friendly กับ dev ไม่ได้แปลว่าไม่เคยทำมันไม่
อืม
friendly แต่เราก็ยังเคยทำแล้วก็มี
ครับ
unit test cover ทุก logic ที่เป็นไปได้ที่มันควร cover ในตัว
อือฮึ
unit test เอง
อืม
unit test เองก็เคยเขียน 2 ประเภท unit test ที่ test ทุกสรรพสิ่งเลยแบบนี้ก็ดีนะ มันก็ cover ดีก็การันตี
อืมอืม
quality
ครับ
และอีกอันนึงที่เคยทำก็เป็น selective unit test
อือฮึ
ชื่อมันเหมือนเราอยากจะ test สิ่งที่เราอยากจะ test แค่นั้น
อืม
เราก็จะ test เฉพาะพวก core logic จริงๆ ที่มันเป็น complicated logic แล้วส่วนที่เหลือเราจะไปแปะ
ครับ
integration test ถ้าถามว่าผมชอบอันไหนมากกว่ากันผมชอบที่ทำตัว
อืม
unit test ให้เต็มเป็นฐานพีระมิดที่ full เมื่อ unit test มันพร้อม
อืม
เรา test ทุกอย่างแล้ว integration test เรา test เรื่องที่มัน integrate กันใน SIT environment แบบนั้นนะครับ
อืม
และ E2E ก็คือเขียนแยกก็มา run test case เพราะแบบถ้าเรามา run E2E ทุก flow ก็ run ชาติ session หน้า
ก็ เป็นงานทำใน mobile คือผมได้ยินมาว่าพี่บิ๊กเนี่ยทำ Enterprise Software มาหลายที่แล้ว ผมอยากถามพี่บิ๊กว่าพี่บิ๊กรู้จัก DevOps ไหมครับ
ครับ ก็ปกติผมเป็น full stack แต่ไอ้ full stack ที่หลาย ๆ ที่ที่ทำอ่ะ full stack ก็คือ
ครับ
front end back end DevOps infrastructure infrastructure คือแบบ GCP AWS พวก Terraform นั้นด้วย
ครับ
DevOps ที่ทำก็เคยมี set up ตัว deployment system เองเลยทั้งหมดก็มีไป config ของเขาก็มีก็เจอมาหลากหลายเหมือนกันครับ
อืม ครับแล้วข้อดีของการ ทำ DevOps มันคืออะไรครับเพราะอยากให้พี่บิ๊กช่วยเปรียบเทียบระหว่างบริษัทที่เคยแบบ ไปทำด้วยแล้วไม่มี DevOps กับบริษัทที่ทำด้วยแล้วมี DevOps เนี่ยมัน feeling มันต่างกันไงครับ
บริษัทที่เคยทำด้วยแล้วไม่มี DevOps นี่ค่อนข้างน้อยมากนะครับ
อืม
ในยุคนี้
ครับ
คือ มันเป็นการ deploy ด้วยมือที่แบบ deploy วันศุกร์อย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จตอนเที่ยงเที่ยง
ครับ เที่ยงคืน
วันอาทิตย์
อ๋อ โอเคครับ
อันนี้จริงจังด้วย คือ <coughs> แบบนั้นน่ะ ด้วย constraint หลายอย่าง ด้วยการ test หลายอย่าง การที่ขาด pipeline ของ DevOps ไป มันทำให้ productivity ตรงนั้นมันลดไป มันอาจจะดูเหมือนเรื่องง่ายนะกับการที่จะไม่ทำ
ครับ
DevOps เพราะว่าเราเขียนโค้ดเสร็จใช่ไหม <coughs> ใช่ไหมเราก็ build ในเครื่องเราเสร็จ แล้วเราก็โยน deploy ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เสร็จแล้ว เหรอ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ
อืม
คือเราทำ DevOps อ่ะเราเป็นการ automate แทบจะทุกอย่างขึ้นมาเลย process ของการ
ครับ
testing quality control ทำ end to end ทำ load test ทำตัว sync test soak test บางทีแล้วก็แปะไว้ใน DevOps ด้วยพวกเนี้ย
อือฮึ
คือในมุมมองของผมการทำ DevOps คือชีวิตสำหรับผมอยู่แล้วมันคือชีวิตที่แบบอยากจะใช้ชีวิตขี้เกียจขี้เกียจอ่ะ
อืม
คือ DevOps อ่ะมันก็ทำไปเพื่อที่หลังจากนี้เราจะไม่ต้องไปแตะอะไรมัน manual
ครับ
best case ก็แบบโค้ดสามารถ commit ผ่าน คือ dev เขียนโค้ดเสร็จปุ๊บฟีเจอร์พร้อม ถ้า pipeline เรา strong พอ แล้วเราจัดการตัว pipeline ไว้ดีพอเงี้ย
อืม
บางครั้งบางที่เราก็อาจจะเขียนโค้ดเสร็จ commit 3 ชั่วโมงโค้ดถึง production เลยก็ได้
อืม
ถ้าเรามี confidence มากขนาดนั้นพอ
ครับ ผมไม่เคยทำนะผม
ไม่ <laughs> เคยทำ DevOps
ไม่ใช่ไม่เคยทำไป3 ชั่วโมงขึ้น production อ่ะ
อ๋อ คือส่วนมากหลาย ๆ บริษัทก็จะพร้อมจะขึ้น production แต่ก็จะมีstep ตาม policy เขาแบบ ก่อนขึ้น production ต้องใช้คนกดนะ
อืม
ป้องกันการผิดพลาด
ครับพี่ช่วยอธิบายหน่อยว่าการทำ load test คืออะไรเพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยทำ มาสองสามโปรเจกต์แล้วที่มี DevOps แต่ว่า DevOps ที่มี load test เนี่ยผมส่วนตัวผมไม่เคยแบบไม่เคยจับเลย
คือปกติแล้ว DevOps ก็อาจจะไม่ได้ใส่ load test กันเยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันแพง
อื มเดี๋ยวพี่มันแพงนี่คือหมายความว่าไง
load test คือการที่เรา มันแพงเพราะว่าหมายความว่าเราจะ spend all resource ถ้าเกิดเรารันบน cloud อย่างเงี้ย resource ของเราจะถูกใช้แบบจัดเต็มมากเลยเพื่อดูว่ามันืสามารถ
อื ม อ ม
handle load ได้ขนาดไหน
อืม
<coughs> เพราะบางทีสมมุติมี requirement จากลูกค้าว่า เราต้องรันได้ 200 concurrent user
อืม
หรือมี requirement แบบว่า user เปิดเพิ่มเข้ามา นาทีละ 5 คน นาทีละ 5 คน นาทีละ 5 คน
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
แล้วเราจะดูว่า system เรายัง perform ได้หรือเปล่า system เรายังตอบมาภายใน expected response time ไหม
ครับ
ตอบมาภายใน 100 millisec หรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดเจอ
อืม
load เข้าไปหนักๆแล้วเกิดอะไรขึ้น
โอเค
system เรา behavior เป็นยังไง
ครับ
แต่ว่านอกจาก load test แล้วบางทีก็มี sync test หรือ soak test เนี้ยก็คือแบบรันคล้ายๆ
อืม
load test เลย
อือฮึ
แต่ว่ารันทิ้งไว้ทั้งอาทิตย์เผื่อจะเจอปัญหาแบบ memory leak หรือเปล่า เพราะถ้า load test แบบ
อ๋อ
4 ชั่วโมง หรือแม้กระทั่งครึ่งวันเราอาจจะไม่เจอแต่ถ้าเกิดรัน
อืม
sync test ไปแบบเนี้ย มันจะต้องเจอบ้างแหละ ถ้ามันไม่เจอ
sync test นี่คือ
พี่ไม่แน่ใจมันเรียก sync หรือ soak อะ
ไม่เป็นไรครับ
ที่แบบรันไปเรื่อยๆ ยาวๆ ยาว
ก็คือ run load test ระยะยาว
ๆยาวไปเรื่อยๆ รันอาทิตย์หนึ่งอะไรแบบนี้ดูว่าแอปพลิเคชันเรายัง
อืม
handle ได้ไหมกับการเจอ stress ขนาดนั้น
อืม
แน่นอนว่าเราไม่รันบ่อยเพราะมันเปลืองตังค์
อืมอืมเข้าใจครับ แล้ว ตอนที่คือตอนที่ผมเริ่มทำแบบ โปรเจกต์ที่มี DevOps แรกๆอ่ะ ผมบอกตรงเลยว่ามันค่อนข้างจะมึนเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองทำ DevOps อยู่ เวลามีน้องใหม่เข้ามาในทีมเนี่ยพี่บิ๊กสอนน้องใหม่ที่เข้ามาในทีมเรื่อง DevOps ทันทีหรือว่าพี่บิ๊กไม่พูดถึงว่ามันเป็น DevOps พี่บิ๊ก onboard น้องไงเรื่อง DevOps
ปกติถ้าไม่ลืมก็จะเล่าให้ฟังว่าใน pipeline เป็นยังไงบ้าง แต่ที่ใช้คำว่าถ้าไม่ลืมเพราะหลังๆมันเริ่มเป็น common practice ที่ทุกคนมีแล้วแบบน้องเข้ามาอ๋อ Jenkins โอเคครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะต้องให้น้องทำจริงแล้วก็แบบนอกจาก Jenkins โอเคครับเนี่ยมีประสบการณ์อะไรมาบ้างนอกจากกด run หรือเปล่าเพราะบางคนเขามีประสบการณ์กับ
อืม อืม
Jenkins
อืม
แต่พอมาดูจริงๆผู้ประสบการณ์ที่เขามีคือเขากด run เป็น
อืม
ก็ กดแล้วมันก็ run จริงๆก็ แต่บางคนเขาก็เคย config pipeline หรืออะไรแบบนี้เราก็มาดูหรือบางทีใช้ยี่ห้ออื่นแบบ
อืม
GoCD มาใช้ไอ้พวก GitLab CI อะไรพวกนี้
อืม
ก็ onboarding ยังไงเหรอ ส่วนมากแล้วถ้าเกิดน้องถามเราก็จะเล่าให้ฟัง ถ้าน้องไม่ถามเราก็แค่เล่า flow ว่ามีอะไรรันใน pipeline บ้าง
อืม
แต่ถ้าเกิด in detail แบบ config ยังไงเขียนยังไงแบบนี้ ถ้ามันเป็น ticket ที่น้องเขาจับแล้วมันต้องทำเราก็ ดูว่าน้องทำได้ไหมแล้วทำไม่ได้แล้วก็ค่อยไป pair กับเขา
อืมโอเคครับ ผมจะลองดูครับ แล้วก็ผมได้ยินมาว่าพี่บิ๊กเนี่ย มีงานอดิเรกใหม่ ไม่ใช่ขายปลานะครับ เป็น พี่บิ๊กสนใจเรื่อง Machine Learning ใช่ไหมครับตอนนี้
อ๋อใช่ครับมันมี งานที่ทำแล้วมันต้องไปจับแต่ไม่ใช่งาน official ของบริษัทนะครับ
อืม
ก็จะเป็นพวก neural network ครับพวก machine learning แบบ
อืม
ค่อยๆขยับจากneural network เฉยๆเป็น CNN แล้วก็ขยับมาเป็น transformer ขยับมาค่อยๆเรียนรู้ตั้งแต่ต้น มาเรื่อยๆเหมือนแบบ chronically
อืมแล้วตอนนี้แบบ ถ้ามองด้วยมุมมองของ business อะแอปพลิเคชันของ Machine Learning มันไปถึงไหนแล้วแบบที่มัน practical จริงๆอะ
อืม <coughs> อันนี้ตอบค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า Machine Learning มันค่อนข้างกว้างแล้วมันทำได้หลายอย่างขึ้นอยู่ว่า business ไหนจะทำอะไรด้วย
อืม
เพราะแบบ Machine Learning เนี่ย สิ่งที่เรียนได้ดีที่สุดก็คือจะเป็นสิ่งที่คนอื่นมามองแล้วก็สามารถแยกได้มันถูกหรือมันผิด
อืม
Machine มันถึงจะเรียนในจุดนั้นได้ง่ายกว่า
อืม
แบบดูแมวเป็นแมวไหมดูหมาเป็นหมาไหมอ่ะ
ครับ
แบบนี้ Machine Learning ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีกว่าเพราะคนมันมั่นใจได้แต่ถ้าให้ดู ภาพไอ้พวก ภาพที่ชอบบอกให้นี่คืออะไรนี่คืออะไรคนนึงเห็นหลายอย่าง
อืม
แบบนั้นอ่ะ Machine Learning อาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าคนมันยังไม่ definite เลยแล้วเราจะ train machine ยังไงเพราะคนยังเห็นไม่ตรงกันเลย
อืม ครับตอนอันนี้ผมอยากถามว่าสมมติผมมี business requirement มาแล้วว่าอยากได้ Machine Learning ไปทำอะไร ผมเขียนสมมติว่าเขียน TensorFlow เขียน Python ลองรันใน local ผมเสร็จแล้ว แต่ว่าผมอยากเอาไปทำเป็น service ให้ mobile มันรันได้เนี่ย ผมต้องเอาไอ้โค้ด Python ในเครื่องผมเนี่ยไปทำอะไรต่อต้อง deploy ยังไง แบบมี tool อะไรในสมัยนี้บ้าง
ถ้าให้เอาไปใช้ได้เลยนะ
ครับ
สั่ง save โมเดลแล้วไปโหลดโมเดลแล้วก็สั่ง run ผ่านโมเดลแล้วก็จบเลย
อือฮึเราจะต้อง deploy ขึ้น Google ขึ้น Cloud ขึ้นอะไรมา
ขึ้นอยู่ว่าเราจะไปทำอะไร คือไอ้ part ของ
อืม
DevOps ทางด้าน Machine Learning เนี่ย ผมยังไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่
ครับ
แต่เท่าที่ผมรู้นะตอนนี้คือ
อืม
ก็เอาโมเดลนั้นอะเก็บไว้ เก็บตัวโมเดลไว้ save tag ว่าโมเดลนี้เรียนมาจากไหนเวอร์ชันไหนเมื่อไหร่ยังไง
ครับ อืม
deploy ตัวโมเดลนั้นไปสู่พวก edge device ต่างๆ ที่เราจะใช้
อืม
หรือถ้าเกิดเราใช้แค่บนเซิร์ฟเวอร์ของเราเฉยๆก็โหลดโมเดลนั้นมา แล้วก็ใช้โมเดลนั้นในการรัน
ครับ อืม พอใจแบบมีอะไรจะแบบ ขายของเพิ่มไหมครับ
ก็จริงก็ขายอยู่เหมือนกันนะครับ ทักมาได้
ได้หัวข้อแล้วครับ ก็ตอนต่อไปนะครับ เราพยายามจะ มีแผนว่าจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Agile Design แล้วก็ DevOps ที่เราพูดกับพี่บิ๊กไปแล้วนะครับ เราจะเจาะลึกขึ้นไปอีก แล้วก็มี Mobile ครับ Mobile ก็คือต้องไปติดตาม EP 2 ครับ พี่นนท์เกริ่นมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี Special Episode สำหรับเจาะลึกเข้าไปใน Mobile ครับ
Palowans Podcast. May the Tech Force be with you.